โนถือถือเข้ามา
เนี่ยไปใกล้ใต้อย่าพวกพวกลานลานบนนี้ใต้ใต้ที่กัน
ครับ
ได้
สวัสดีครับ พี่ฉุย
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยพี่
ใช่ครับ ใหญ่ แล้วก็กำลังดีด้วยนะถือว่าซ้อมดีคุณปุ้มซ้อมดีครับ
อืม
พี่ฉุยใต้พอใจฟอร์มตัวเองไหมครับวันนี้
ก็ก็พอใจครับ
อย่าให้บังกล้อง
ถือว่ามีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงหลังจากนี้ไหม
อืม น่าจะกำลังแหละเพิ่มอีกหน่อย
นะ วันนี้วันนี้เป็นหมดไหม
หมด มันเหนื่อยยก ยกปลายยกสองเหนื่อย
ผู้ชกเขาใหญ่มากชกยากไหมพี่ชกยากไหม
ใหญ่ ยกยกยากครับ สูงด้วยใหญ่ด้วยยกยาก
เวลา เวลาโดนอาวุธที่เขาโดนเข่าเนี่ย วันนี้มีอาการจุกมีอาการหมด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เห็นว่าพี่ฉุยมีมีเจ็บไหล่เจ็บยกไหนฮะ
จังหวะจังหวะ
นะ
เจ็บไหล่เจ็บยกไหน
ยกสอง
ยกสอง
เจ็บตรงไหนนะพี่
อืมเจ็บไหล
อะไร
คือมันเป็นแผลเก่าแผลเดิมเหรอหรือไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ มันตอนที่เราเขาล็อกแขนนี่
ขวาง
อืม แล้ว
อ๋อ
แล้วก็พี่พี่ปุ้มเจนเซ่นเนี่ยขาฉีกเหมือนกัน ขาซ้ายเนี่ยบอกว่าโดนพี่ฉุยเตะในฉีกเลย อืม ก็ต้องบอกว่าเจ็บทั้งคู่แหละเอาฝาก
เจ็บเจ็บตอนนี้เจ็บเจ็บผมผมก็เจ็บต่อยผมด้วย
ครับ
อ่าไฟต์ต่อไปเจอกับ
ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้ คิดคิดว่าคนที่ที่ที่จากที่เห็นมาใครคิดว่าหนักที่สุด
อืมยังไม่รู้เลยคุณปุ้มก็หนักนะ
ญี่ปุ่นก็หนักแล้วใช่ไหม
หนักแล้วก็ใหญ่
ใหญ่ด้วย
ใหญ่
เจอ
สิบหกโลโอ้โห
เจอนะก็ไหวไหวไหมพี่ วันนี้อ่าพี่ไหวนี่จับแทงเออเมื่อพี่ไหวมายืนเชียร์ด้วยเมื่อกี้
ไว
พี่คิดว่าจุดที่ทำให้ได้รับการชูมือนี้อยู่ที่จังหวะไหนครับเนี่ย
เตะมากกว่า
อืม
หลักเตะ
อยากเตะ
วันนี้ก็
คือตามตามแผนที่วางไว้เลยวันนี้เน้นที่วงนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ดูแล้ววงในแล้วลำบากหน่อย
เออก็เล็กกว่าเขาด้วย
ครับ
ใช่ไหมพี่อ่ะไปก่อนเดี๋ยวไว้ต่อไปใครก็ได้
โอเค
ครับ ได้เลย
งั้นขออนุญาตรับคนก่อนดีกว่านะครับนะ
อ่าสุดท้ายสุดท้ายฝากถึงแฟนคลับ FC หน่อยพี่ ไปก่อนจะไปพักผ่อน
อ่าฝากขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะครับทุกท่านด้วยนะที่เป็น เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับพี่ของครับผมครับ
นี่ครับอืมต้องบอกว่าให้ไปพี่จุดไปพักกันวันนี้เหนื่อยแล้วครับเจ็บเลยครับเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนี่เหนื่อยเลย
เหนื่อยนะพี่นะ
เตะยกแรกเลยอ่ะอย่าบัง ยกแรกมันเตะน่องฉีกเลย
แต่สมศักดิ์ศรีป่ะ
ได้แล้วเนี่ยถ้าน้องไม่ฉีกผมว่าแค่ได้นะ
ได้แล้วเนี่ย แทงสองแม่งของเราหมดเลยกลับมากลับมาราคามาของเราสามสองอ่ะ
เจ็บน่องเลย
แต่ว่ายกสามอะเบียดมาก
ครับ
แต่ถ้ายกสองแม่งอีกสิบวินะโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลย เวลาแม่งหมด
ตอนแรกผมก็จะเข้าแหละ ลังเลอยู่
ไม่แต่พวกเซียนมวยมันไม่ให้เข้าแล้วเพราะมันมาแล้วอ่ะ
อืม
มันมาแล้วไอ้พวกมาแล้ว
เพราะว่าอาจารย์ฉุยเขาออกอาการไม่ดีแล้ว
ก็ยกสอง
พอแทงไปปึ๊ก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 อ่ะ
เนี่ย
ถ้าโดนเข่าไปหลายดอกนะ โดนเข่าเราแรงๆอ่ะ เออ
แต่สมศักดิ์ศรีทั้งคู่อ่ะสมศักดิ์ศรีทั้งคู่เลย
อ่า
เสียดายมาเจอเร็วไปหน่อยนะ อ่า
สนุกเลย
อาจจะเป็นคู่ชิงแน่เลย
พี่จุ๋ยเห็นว่าเห็นว่าไหลนี่ไหลไหลถึงกับว่ากับซ้อนเลยอะ
เออสมศักดิ์ศรีมากคู่นี้
ไหลเนี่ย
อ่ะยังไงบ้างครับพี่ปุ้มฝากอะไรแฟนคลับหน่อยพี่ครับฝากหน่อย
ก็ ก็ชกครั้งนี้ผมว่าคงตกรอบ
ครับ
ก็ฝากช่องผม YouTube ปุ้มเจนเซ่น Channel แล้วก็
ครับ
ทาง TikTok ทางหน้าเฟซนะครับปุ้มเจนเซ่นเหมือนกันนะครับ ฝากคุณด้วยครับ
ครับผม
ถึงจะแพ้ก็เป็นเกมกีฬาการกุศลครับ ให้เพื่อนได้ต่อยอดไปต่อทำในสิ่งที่เราวางไว้ครับ
ครับ
ไม่เสียใจอะไรคือการกีฬาครับผม
อืม เมื่อกี้นี่ยกสามนี่ถ้าตัดสินใจไม่เดินไปดอกสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสไหมที่มอง
ครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไงก็
เดี๋ยว
บางที
ถ่ายรูปก่อน
พี่เลี้ยงก็เป็นทีสั่งให้เราเดินเราก็เดิน
อืม
ครับ
อืม
ให้หยุดพอดีเราก็หยุดเราก็
ไปเดินยกสุดท้ายจะไปโดนตอนที่อ่าไปโดนแข้งแล้วโดนพลิกเหลี่ยมไป
ไปโดนแข้งเขาครับ ครับใช่ครับ
ภาพรวมถือว่าทำได้ดีนะพี่ปุ้ม
ทำได้ดีกว่าเกินเกินเกินคาดนะเกินคาดเลย
ครับ ครับจริงเกินคาด
ไปเจ็บน่องไหนพี่โดนไปโดนยกแรกครับยกแรกอืม
ไปเตะน่องครั้งแรกเลยน่องมันฉีกเนี่ยครับ
อืม ไปเตะยกแรกโดนว่า
แช่งแล้วก็ผมก็เลยไม่ออกแข้งซ้ายไม่ค่อยได้
แต่ว่าเข่าวงในนี่กินเลย เออแต่เข่าเรากินเลยเสียดายเจอกันเร็วไปหน่อยอืมก็ให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อ
ครับ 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 ถ้าสมมติต้องมีมีสัก มีสักห้ายกผมว่าผมอาจจะเบียดชนะได้
เขาก็มาบอกว่าเสียดายเจอกันเร็วไปหน่อยโอ้โห
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวไปรอไปฟังเสียงผู้ชนะ
เป็นกำลังใจให้ครับผมครับครับ
ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของ
พี่ปุ้มเจนเซ่น.